บ้านนี้มีอริยะ สุขแท้จากภายใน เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา
ธรรมะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม ชีวิตวัยเด็กของคุณผู้ชม เคยมีเรื่องราวสนุกสนานซาบซึ้งใจ ได้ทำความดีรับใช้คนอื่นบ้างไหมคะ
ง่ายกว่าที่คิด มักคือหนทาง ทางอื่นไม่มี มักง่าย ง่ายกว่าที่คิด มักคือหนทาง ทางอื่นไม่มี
ทุกวันนี้ วัยรุ่น วัยที่กำลังเป็นเสาเข็มของโลก มีเวทีสนุกสนานท้าทาย ที่ผู้ใหญ่ใจดีสร้างสรรค์ไว้ให้มากมาย เสถียรธรรมสถาน ก็เป็นอีกที่หนึ่งค่ะ ที่ส่งเสริมประสบการณ์ให้เยาวชน สร้างความประทับใจได้มากทีเดียวค่ะ ติดตามสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นทุกวันของเสถียรธรรมสถาน ที่นำคุณให้ใช้ใจทำสิ่งดีๆ ในรายการบ้านนี้มีอริยะค่ะ
บ้านนี้มีอริยะ
เพราะหนูเป็นลมหายใจ หนูยังมีชีวิตอยู่ ลมหายใจของหนู และเพื่อนๆ คือลมหายใจเดียวกัน เราจะรักและช่วยเหลือกัน ต้นไม้เล็กๆ แต่ละต้นที่เราช่วยกันปลูก กำลังจะเติบโต เพื่อเป็นลมหายใจของหนู ลมหายใจไม่มีแบ่งแยก ความดีไม่มีกำแพงค่ะ
ทำดีกู้แผ่นดิน
เสถียรธรรมสถาน ท้าทายคนหนุ่มสาวมาร่วมกันสานพลังเยาวชนให้เป็นคนต้นแบบของสังคมไทย
กับเส้นทางกรุงเทพสู่เกาะสมุยตลอด สิบ วัน เดินทางบนมรรค มรรคคือหนทาง ทางอื่นไม่มี
ก้าวเท้าแรกพร้อมกันวันสมเด็จย่า ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ที่เสถียรธรรมสถาน สนับสนุนโดย สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ
ช่วงบ้านนี้มีอริยะ
ธรรมะสวัสดีค่ะคุณยายจ๋า
ธรรมสวัสดีค่ะสติมา สวัสดีปัญญาเกิดด้วยนะลูก
ธรรมะสวัสดีครับ คุณยายจ๋า
คุณยายจ๋าคะ สติมาทราบแล้วค่ะว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เป็นวันพระราชสมภพของสมเด็จย่า ซึ่งทุกๆปี คุณยายจ๋าก็จะคอยเตือนพวกเราให้ระลึกนึกถึงพระคุณความดีของพระองค์ท่าน เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูแก่ท่านผู้มีพระคุณแก่แผ่นดินไทย
ปีนี้วันสมเด็จย่าเนี่ยนะคะเป็นวันที่เราจะระลึกถึงหัวใจของผู้หญิงที่เป็นแม่ แล้วก็ไม่ใช่แม่ธรรมดาด้วยนะลูกแต่ว่า หัวใจของแม่พระองค์เนี้ยเป็นหัวใจของพระโพธิสัตว์ด้วย เราลองนึกดูนะคะ วันที่เราเกิดมาแล้วเราก็ได้รับรู้ว่าเรามีหัวใจของเราที่เราจะเฝ้าถนอมบ่มเพาะแล้วเลี้ยงดูอย่างให้เมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาเติบโตอยู่ในหัวใจ ของบุคคลที่เรารักและไม่ใช่สิ่งที่เรารักจะต้องเป็นไปเพื่อตัวเราเท่านั้น แต่สิ่งที่เรารักจะเป็นไปเพื่อโลกใบนี้ ในพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันและองค์รัชกาลที่แปดทำให้พวกเรารู้ว่าสมเด็จย่าได้เฝ้าถนอมบ่มเพาะและเลี้ยงดูพระราชโอรสและพระราชธิดาอย่างมีสติปัญญา และยกสิ่งที่พระองค์รักนั้นเพื่อออกไปรับใช้มนุษยชาติอย่างไม่เลือกปฏิบัติ คุณยายจะเล่าให้ฟังนะปัญญาเกิด ปัญญาเนี่ยชื่อปัญญาเกิดปัญญาลองฟังตรงนี้ดูนะลูก ในวันที่สมเด็จย่าผู้เป็น สมเด็จแม่ที่กำลังสูญเสียพระราชโอรสคือรัชกาลที่แปด วันนั้นเป็นวันที่พระองค์หยุดยิ้มอีกเลย เราได้พบว่าการสูญเสียลูกเนี่ยหัวใจของแม่เนี่ยแตกสลายทีเดียวนะลูกมีเรื่องที่เคย เปรียบเทียบกันดูเหมือนกันนะลูก ถ้าเผื่อว่าแม่ตายก่อนลูกเนี่ยก็ยังทุกข์ มากแล้วนะคะแต่ถ้าเผื่อว่าลูกตายก่อนแม่เนี่ยหัวใจของแม่เนี่ยแตกเลยนะลูกมันเป็นความทุกข์ที่ไม่มีความทุกข์ไหนเสมอเหมือนเลยล่ะค่ะ ในวันที่พระองค์สูญเสียพระราชโอรสเราได้รู้ว่าหัวใจ ของแม่คนนี้คือสมเด็จย่าเนี่ย ได้แตกลง แต่มันมหัศจรรย์ตรงที่ว่าในสิ่งที่แตกนั้นเนี่ยมันทำให้เกิดความงอกงาม เป็นการสูญเสียที่ทำให้ได้มาในมิติของการยังมีชีวิตอยู่แล้วได้เห็นว่าทุกข์เป็นเพียงปรากฏการณ์ที่มีไว้ให้เห็นไม่มีไว้ให้เป็น คุณยายฟังเล่ามานะจ๊ะสติมาลองฟังนะลูก มีผู้ใหญ่เล่าคุณยายฟังว่าสมเด็จย่าเนี่ย แย้มพระโอษฐ์หรือยิ้มออกมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยในวันที่ พระราชโอรสองค์ที่สองเนี่ยทรงผนวด คือรัชกาลที่เก้าหรือว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันของเราเนี่ยแหละค่ะ เป็นวันที่ทำให้พระราชมารดาเนี่ยยิ้มอีกครั้งหนึ่ง แม่ไม่ยิ้มเลยเพราะลูก ที่สูญเสียหรือจากภาค แต่ลูก เหมือนกันที่ทำให้แม่ยิ้มได้ คุณยายว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณยายฟังแล้วอยากจะบอกว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมวันสมเด็จย่าเนี่ย พวกเราในเสถียรธรรมสถานจะทำอะไรเป็นพิเศษพิเศษเสมอเลยและวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่พิเศษมากที่เราเดินเท้าก้าวธรรมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมปีนี้เพื่อระลึกถึง หนึ่งร้อยสิบ ปีของพระองค์ท่านงานธรรมยาตราพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมจึงได้เคลื่อนและเด็กๆเห็นไหมคะวันนี้เราลุกขึ้นมาสวดมนต์ด้วยบทที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปดและเราก็เดินเท้าไปบนสะพานพระรามแปด อย่างร่าเริงอาถรรพ์เพื่อผู้หญิงที่เรายกย่องและเทิดทูนก็คือวันสมเด็จย่าและวันนี้เป็นวันที่พวกเราชาวไทยทุกคนจะระลึกถึงพระองค์ท่านด้วยการปฏิบัติบูชา เราจะเป็นไทยที่ไม่เป็นทาสร่วมกันนะลูก ก็เราระลึกถึงสมเด็จย่าเท้าก้าวแรกของเราจึงเริ่มต้นที่พระรามแปด จากนั้นเราก็จะขึ้นรถไฟเลยค่ะตรงไปที่สวนโมกขพาราราม แล้วเราก็จะนั่งเรือผ่านทะเลที่งดงามไปยังเกาะสมุย จะไปด้วยกันไหมลูกปัญญาเกิด
คุณยายจ๋าครับ ผมว่านะ มักคือหนทาง ทางอื่นไม่มี
ถ้าอย่างเงี้ยค่อยคุยกันได้หน่อยลูกธรรมะสวัสดีนะจ๊ะ
ธรรมะสวัสดีครับคุณยายจ๋า
เสถียรธรรมสถานท้าทายคนหนุ่มสาวมาร่วมกันสานพลังเยาวชนให้เป็นคนต้นแบบของสังคมไทย
กับเส้นทางกรุงเทพสู่เกาะสมุยตลอด สิบ วัน เดินทางบนมรรค มรรคคือหนทาง ทางอื่นไม่มี
ก้าวเท้าแรกพร้อมกันวันสมเด็จย่า ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ที่เสถียรธรรมสถาน สนับสนุนโดย สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ
ช่วงรู้ตื่นเบิกบาน
ธรรมะสวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เป็นวันเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยสิบ ปีแห่งวันสมเด็จย่า และเป็นวันที่เสถียรธรรมสถาน ถือเอาเป็นก้าวแรกแห่งการเดินธรรมยาตรา เพื่อเฉลิมฉลอง สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ธรรม อีกสักครู่นะคะ เด็กๆจะเดินข้ามผ่านสะพานพระรามแปด สะพานที่เป็นสัญลักษณ์แห่งกรุงเทพมหานคร เพื่อจะมาสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ แปด แห่งนี้สักครู่เดียวค่ะ
พุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี พวกเราเยาวชนมาร่วมกัน ธรรมยาตราธรรมเดินทาง เดินทางสร้างอริยชน
ค่ะและที่เห็นอยู่ด้านหลังแอมขณะนี้นะคะ ก็คือขบวนธรรมยาตราจากเสถียรธรรมสถาน นำขบวนโดยท่านแม่ชีสันสนีเสถียรสุตและท่านจ้อยแห่งสวนโมก ซึ่งกำลังข้ามผ่านสะพานพระรามแปด เพื่อมุ่งหน้าไปสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ล้นเกล้ารัชกาลที่ แปด นะคะ และก็อันเป็นจุดหมายแรกแห่งการเดินทาง เพื่อเฉลิมฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราค่ะ
สร้างชีวิตที่ดี จากการเรียนรู้ร่วมกัน ยอมตนให้คนใช้ ฝึกตนเพื่อใช้คน หนทางแห่งการหลุดพ้น มักคือหนทาง มักง่าย ง่ายกว่าที่คิด มักคือหนทาง ทางอื่นไม่มี มักง่าย ง่ายกว่าที่คิด มักคือหนทาง ทางอื่นไม่มี
และนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งแห่งการเดินทางธรรมยาตรา เพื่อเฉลิมฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีของเราในครั้งนี้นะคะ ขณะนี้ท่านแม่ชีสันสนีเสถียรสุตและพระอาจารย์จ้อยแห่งสวนโมกกำลังนำเด็กๆสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ล้นเกล้ารัชกาลที่ แปด ของเราค่ะ
ให้คุณมอบหมายให้กับเยาวชน ลงทุนให้พวกเขา ก้าวไปสู่จุดหมาย มักง่าย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า และ หนึ่งร้อย ค่ะ และ หนึ่งร้อย คนนี้จะไปพบกับทุกคนที่สมุยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ร้อนมา สู้สู้ เดินเท้าก้าวทำ ร้อนมา สู้สู้ เดินเท้าก้าวทำ
และคาถาประจำวันของเราในวันนี้นะคะ ก็คือ สู้เพื่อแม่ สู้เพื่อมรรคค่ะ
ธรรมยาตราธรรมเดินทาง เดินทางสร้างอริยชน บ่มเพาะ กระเทาะตัวตน แตกหน่อ ทำงานร่วมกับผู้อื่น ต่อยอด ไม่รอให้ใครใช้ เราเป็นชุมชนคนต้นแบบ เยาวชนคนหนุ่มสาว
ขณะนี้นะคะ พระอาจารย์จ้อยจากสวนโมกกำลังลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณตึกสยามแห่งนี้ค่ะ
พุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี พวกเราเยาวชนมาร่วมกัน ธรรมยาตราธรรมเดินทาง เดินทางสร้างอริยชน
ขณะนี้ท่านแม่ชีสันสนีเสถียรสุตจากเสถียรธรรมสถานกำลังลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ตอนนี้แอมอยู่ที่เกาะสมุยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะแอบมีเบื้องหลังหนังสั้นที่พี่ๆครูต้นน้ำได้ถ่ายเด็กๆ ที่เขามาทำหนังสั้นเอาไว้ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ฟังคุณยายนะ ถ้าใจเธอแคบโลกเธอก็แคบ แต่ถ้าใจเธอกว้างโลกก็กว้าง ไม่ว่าข้างนอกจะมีหรือไม่มีจะดีหรือไม่ดี เธอต้องทำให้มันมีทำให้มันดีและทำให้มันได้ นี่แสดงว่าใจเธอกว้างมิตรภาพจึงเป็นเรื่องสำคัญ คุณยายไม่ได้ให้เงินติดตัวไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีเงิน เราเนี่ยแหละเศรษฐีตัวจริงเลยล่ะ เพราะเราให้มาเยอะแล้ว แต่การที่เราสอนให้เธอรู้ว่ามิตรภาพสำคัญกว่าเงิน ฉันกำลังสอนความเป็นเศรษฐีให้กับคนรุ่นหลานฉัน
ต้องอ่านตำรา นอนดึกตื่นเช้าต้องกวดวิชาต้องเป็นคนดีเป็นคนพิเศษต้องทันสมัย มีเรื่องมากมายให้รู้ให้อยากลอง ต้องเล่นกีฬาต้องดูทีวีต้องหัดดนตรีต้องมีความรักปัญหาหัวใจ
นะครับวันนี้วันแรกที่เราเดินทางไปถ่ายหนังสั้นกันบนเกาะสมุยนะครับ หลังจากสอนเด็กมาสี่วันก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ตายเอาดาบหน้าแล้วกันคำนี้แล้วกันนะ
หากได้ลองคุณคงเข้าใจ ว่าชีวิตไม่เคยหยุด เป็นวัยรุ่นมันเหนื่อย เป็นวัยที่ช่างเหนื่อย ต้องทำอย่างโน้นต้อง ทำอย่างนี้ถูกทาง เป็นวัยรุ่นมันหนัก
สวัสดีครับ การเดินทางจากกรุงเทพสู่สุราษฎร์ธานีตอนนี้เราจากเสถียรธรรมสถานมาสู่สวนโมกนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ แปด ชั่วโมง มาถึงตอนนี้เวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะครับ
พุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี พวกเราเยาวชนมาร่วมกัน
รู้ปะเนี่ยว่า ไม่มีอะไรเลย มีแต่เรือ ยังไม่รู้เลยซีนไหนเนี่ย
เดี๋ยวนะซีนแรก
ซีนหนึ่ง ซีนหนึ่ง cut หนึ่ง take หนึ่ง เออ ไม่ใช่ ถ่ายตอนแรกอะ
ฉากแรกมันคือรถไฟใช่ปะ ฉากแรกคือรถไฟ แล้วมันต้องลงจากรถไฟ น่าจะเป็น สองสองไม่ก็สามอ่ะ
ทิศทางที่วกวน หนทางแห่งชีวิต ผ่านเรื่องราวที่สับสน ด้วยใจที่เข้มแข็งฝ่าแดดลมที่ร้อนแรง เราไม่เคยหวั่น สร้างชีวิตที่ดี จากการเรียนรู้ร่วมกัน ยอมตนให้คนใช้ ฝึกตนเพื่อใช้คน หนทางแห่งการหลุดพ้น มักคือหนทาง มักง่าย ง่ายกว่าที่คิด มักคือหนทาง ทางอื่นไม่มี มักง่าย ง่ายกว่าที่คิด มักคือหนทาง ทางอื่นไม่มี พวกเราต่างเป็นเมล็ดพันธุ์ที่อาจหาญมุ่งมั่น
เราอยู่บนเกาะสมุยแล้วนะครับอันนี้เป็นอาหารมื้อแรกของกองถ่ายนะครับ กับข้าวอร่อยมากมีที่ผู้ใหญ่ใจดีสองท่านพามาทานนะครับ
หากคุณต้องการให้โลกเป็นเช่น
ครับผมส่วนเมื่อกี้ location เมื่อกี้ผมคิดว่าไม่ได้เพราะว่าหนึ่งต้นไม้มันบังเยอะแล้วก็แสงค่อนข้างจะ under นิดนึงพร้อมกับแสงสะท้อนตรงนั้นมันก็จะเป็นไฮไลท์ทำให้มันตีกัน แล้วก็พื้นที่ตรงนี้จะแฉะนิดนึงก็เลยใช้ไม่ได้
มักง่าย ง่ายกว่าที่คิด มักคือหนทาง ทางอื่นไม่มี ร้อนมา สู้สู้ เดินเท้าก้าวทำ ร้อนมา สู้สู้ เดินเท้าก้าวทำ
วันนี้เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณเกือบบ่ายโมงแล้ว รถเราติดหล่ม คือถนนยังทำไม่เสร็จอะเลยทำให้ทีมงานไปดู location ต่อไม่ได้นะครับ
เดินทางสร้างอริยชน
อย่างเงี้ยพอได้อยู่พี่
แตกหน่อ ทำงานร่วมกับผู้อื่น ต่อยอด
นี่แค่เพียงวันแรกเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันต่อๆไปพี่ๆครูต้นน้ำและเด็กๆจะผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ยังไง
ตอนนี้เราขึ้นไปถ่ายจิตตภาวันนะครับ ขึ้นเขามาประมาณสองกิโลแล้วเราก็ยังไม่ถึงสักที คาดว่าจะเป็นจุดที่สูงที่สุดบนยอดเกาะสมุยนะครับ เพื่อ location หนังของเราเราพร้อมครับ
อยากทำตามฝัน ก็ฉันนั้นห้ามไม่ไหว
โอ้ย ช่วยถ่ายให้ผมหน่อยได้ไหมครับผมอยากจะฝากบอกแม่ผมว่าผมอยากกลับไปบวชให้แม่
ต้องขอบอกว่ามันชันมากครับ
อย่างนั้น เรียนกันดูไหม
ต้องถือว่า เรามาถึงจุดสูงที่สุดของยอดเกาะสมุยแล้วนะครับ มองไปรอบๆบริเวณจะเห็นเกาะน้อยใหญ่ซึ่งน่าจะเป็นจุดที่สวยที่สุดอยากชมพระอาทิตย์ตกดินที่นี่เหลือเกินแต่ผมไม่มีเวลาครับเราต้องไปถ่ายทำกันต่อนะครับ
นักแพรบนดอยคัดหนึ่งเทคหนึ่ง
หลังจากการถ่ายทำบนดอย อันสมบูรณ์สมบัตินะครับตอนนี้ลูกทีมเราเห็นเห็นหนังก็หลับเป็นเกลี้ยงแล้วครับทีมงานหนังของเราแล้วคืนนี้ครับว่าจะถ่ายแค่สุดท้ายเสร็จคงจะประมาณเที่ยงคืนใช่ไหมครับพี่เอ
สิวขึ้นเลยครับ
สิวนี่
เที่ยงคืนแน่ๆครับ
เที่ยงคืนแน่ๆครับแล้วพรุ่งนี้เราต้องตีสี่ต่อ
เป็น
ญาติกับทูไรเดอร์
และ
location ที่เรายังค้างอยู่ก็คือ
คิดใหม่
งั้นพรุ่งนี้เช้าเราไปหาดหินตาเลย
ครับ
ตีห้าตื่นไปที่ต้องถึงเรื่องก่อนหกโมงอ่ะ
ตีห้าตื่นไม่ได้หรอ
ตื่นที่สี่อ่ะวันนี้ภาพรวมพี่ก็อยากให้ทุกคนลองมา พูดคุยข้อผิดพลาดของเราในวันนี้ก่อนว่าเราผิดพลาดอะไรกันเรื่องไหนเริ่มจากเกณฑ์ก่อนแล้วกัน
ก็ตัวเองยังมั่วคิวอยู่อะค่ะก็คือแบบว่า พูดร่วมกับเวลาพูด action นี่ก็ต้องเราให้ slate ออกมาก่อนแต่เราพูดเร็วไปหน่อยก็เลย ผิด ไปนิดนึง
คิดว่าจะแก้ไขยังไงเกณฑ์
เราก็ต้องมายืนตรงกล้องเลยถ้า slate ออกมาเมื่อไหร่เราก็ค่อยพูด action นะคะ
ก็หน้าที่ที่ได้รับมา ที่เป็นสำรวจเส้นทางวันนี้ก็สำเร็จแล้วก็ข้อผิดพลาดวันนี้ก็คือ อาจจะเป็นตรงที่มีเรามีผู้ใหญ่นำทางค่ะแล้วเราก็ทำให้ผู้ใหญ่ต้องรอในส่วนของการที่เคลื่อนตัวของพวกเราแต่ละจุดอะค่ะก็มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเราทำได้เร็วกว่านี้ผู้ใหญ่อาจจะมีความรู้สึกที่ดีกับเราขนาดนี้ค่ะ
กล้องคิดว่าตัวเองมีข้อผิดพลาดยังไงบ้าง
ข้อผิดพลาดตัวเอง ยัง ยังยัง ยังช้าในการ หา location เพื่อจะ เพื่อจะถ่าย ยังยังยังหาช้าอยู่ ครับ
ครับ ภาพโดยรวมวันนี้ก็ก็ดีครับได้วิวสวยๆเยอะ แต่ว่าข้อผิดพลาดก็คือเป้ยังไม่ค่อยเป๊ะกับบทเท่าไหร่ทำให้เพื่อนเข้าใจบทไม่ตรงกัน มันก็เลยมีปัญหาทำให้ช้า
ก็สำหรับหน้าที่นะครับ วันนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ คือพลาดตั้งแต่เช้าเลย ไว้บอร์ดหาย ซึ่งเป็นของมาหากินเลยวันนี้ <laughs> แต่โชคดีก็ยังมีพี่โอเก็บไว้สำรองก็เลยสามารถถ่ายงานได้ต่อ
ก็วันนี้ก็ยังทำงานได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับ เพราะว่ายัง ไม่รู้ ยังไม่ได้แบ่งว่าซีนนี้ต้องถ่ายยังไงอะไรยังไง ก็เลยยังไม่รู้เรื่องว่าต้องจัดอะไรยังไง ยัง บล็อกอะไรไม่ถูก ก็วันนี้ได้ฟังที่พี่โนเขา ช่วยเรียงสคริปต์ใหม่แล้วก็เดี๋ยวว่าคืนนี้จะทำความเข้าใจ กับมัน แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะทำให้มันดีกว่าวันนี้
ก็ ยังไม่เข้าถึงอารมณ์ของตัวละครแล้วก็ เล่นแล้วก็สร้างอารมณ์ที่ ต้องมีเศร้า เหงาเหงาอะไรอย่างเงี้ยยังยังไม่ค่อย ได้ครับเพราะว่าเป็นคนที่ขำเป็นคนที่เล่น ยังยังยากมาก
ในฐานะผู้กำกับ วันนี้มุมุพลาดเยอะเหมือนกัน งั้นมุพูดหน่อยว่าคิดว่ามุอาพลาดอะไร
ก็หนึ่งเลยที่พลาดก็คือไม่เข้าใจ ไม่ไม่เข้าใจกับหน้าที่ของตัวเองมากนะ ทำการบ้านมาไม่ค่อยดี แล้วก็ ไม่คุยกับทีมงานก่อนที่จะ ถึงสถานที่ครับ ไม่เตรียมพร้อม แล้วก็ทำงานช้า
นี่เป็นแค่เพียงตัวอย่างน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับหนังสั้นฉบับสมบูรณ์ อย่าลืมนะคะ สุขแท้จากภายในเริ่มต้นได้ที่ตัวเรา พบกับแอมได้ทุกอาทิตย์ในช่วงรู้ตื่นเบิกบานค่ะ ช่วงหน้าพบกับช่วงอริยะสร้างได้ค่ะ
มอบหนังสือเล่มพิเศษให้กับคนที่คุณรัก ให้กับโรงเรียนที่คุณศึกษา ให้กับวัดที่คุณศรัทธา ด้วยกรุณาแห่งหัวใจ งานที่เป็นพุทธประสงค์ประการสำคัญที่สุดก็คือ การได้ช่วยเหลือให้สรรพชีวิตรอดพ้นจากความทุกข์ ร่วมเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์การสร้าง สาวิกาสิกขาลัย มหาวิชชาลัยธรรมะเพื่อเยียวยาสังคม กับเสถียรธรรมสถาน
ช่วง อริยะสร้างได้ เมื่อธรรมะเดินทางสร้างครอบครัวโพธิสัตว์ ร่วมส่งเสริมโดย
โครงการครอบครัวพระโพธิสัตว์ คุณก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถมีส่วนร่วมในการทำความดีครั้งนี้ได้ เพียงคุณส่งข้อความดีๆประจำครอบครัวผ่านช่องทางที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น การ์ดของโครงการที่วางไว้ณจุดขายทั่วประเทศ ช่องทางอินเทอร์เน็ตที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไลออนคอมแพชชั่นเนตแฟมิลี่ ดอท คอม ช่องทางไปรษณีย์ที่ตู้ปนยี่สิบเก้า ปนฝสาธุประดิษฐ์ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งสองสี่ ทุกข้อความของคุณจะมีมูลค่า เก้า บาท เพียงเท่านี้ คุณก็จะได้มีส่วนร่วมในการทำความดี ด้วยวิธีการบริจาคผ่านข้อความดีๆ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไปจนถึงวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
บ้านนี้มีอริยะ สุขแท้จากภายใน เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา